สวัสดีครับพี่น้องผู้ใดอยากได้
สวัสดีปลาหลด
ปลาหลดปลาหลดปลาหลด
ปลาหลดมีแต่ตัวงามๆพี่น้องจ๋า
ปลาหลดตากแห้งพี่น้อง
ตัวสวยๆเลยอยากได้สั่ง
นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งทอดกรอบๆพี่น้องปลาหลดตากแห้ง ผู้ใดอยากได้สั่งได้ครับผมนี่พูดนะมันจะงามๆนี่ไปเอามามื้อนี้
สวยๆ
เพิ่นตากบ่ทัน มี4 กิโลมื้อนี้
มือ
เหมามาหมดเลย
บอกเพิ่นว่ามือ ฮื้อเพิ่นจังสิให้ไปเอาอีก
ครับผม
ปลางามๆ
เดี๋ยวแต่หน่อยก็สิมาตากอีกครับผม
ตากอีก พึ่งอีก
พึ่งอีกครับผมพึ่งอีกแบบหนึ่งให้มัน
แดดหนึ่ง แล้วก็จังที่ได้ส่งให้ลูกค้าส่งให้พี่ให้น้องเฮากิน
ครับผู้ใดอยากได้ก็
สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อซ้ำมันมี
สั่งได้ ครับผม
เพราะว่าหลังปีใหม่ก็อาจบ่แน่อาจสิมีแน่บ่มีแน่จังซี่แหม
กิโลละจักบาทนี่แม่
570 บาทค่ะ
570 บาทพี่น้องผู้ใดอยากได้
สั่งได้เลยนะคะ
หายากเด้
ค่าส่งเหมา60 บาท
ครับผมค่าส่ง60 บาทเนาะผู้ใดถามมาว่าปลาหลดโลละจักบาทแต่หน่อยนี่ล่ะ
570 บาทจ้า
570 บาทครับผม อยากได้สั่งได้นะครับ
ปลามีแต่งามๆอีหลีพี่น้อง
มีแต่งามๆ
ปลาโหลดปลาขาวปลาช่อนปลาดุกปลาเสียมปลาเส้นก็มีเด้อจ้ะ
ปลา เสียม ครับผมปลาเซนปลานวลจันทร์
ปลา จ้ะปลานวลจันทร์ห้างรอบกับปลาจีน
นะ
แล้วแต่พี่น้อง สั่งแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ
ตัวพอดีพอดีเลยทอดกินกับเขาวนี่ ไปเอามา
สั่งได้
สัตว์มึงกันนะ ทอดไว้แล้ว อันนี้เพิ่ง
อันนี้บ่เกี่ยวด้วยนี่
ไปเอามา นี่ตัวงาม
อันนี้บ่เกี่ยวค่ะเอามาขายได้นี่พี่น้องนี่ อันนี้เราเอามากินอันนี้เราทอด
ก็
นี่ข้าวเหนียว
พันเดียวกันล่ะ
นี่
อันนี้ทอดแล้ว
นี่ว่าท่านได้ทอด
ทอด
เอาไปพี่น้องทอด
กิน
นี่ผู้ใดอยากได้สั่งได้พี่น้อง งาม
หรือพี่น้องอยากให้ทอดก็เสียค่าน้ำมันให้
จ้า
ก็ได้
สำหรับจ้ะจ้า
ฮะ มัน
แซ่บเด้พี่น้องทอดปลารสกินกับข้าว <laughs> กินข้าวก่อนที่นี่ <laughs> ล้างมือกันพี่ออก
มันสลับมือ ก็เป็นหยังขอจับแต่ป่า
จับปลารส
แซ่บ มันดี กินได้เหมือนกัน
ปลาหลดกิโลละเท่าไหร่กิโลละ570 บาทนะคะ
ครับผม สั่งกิโลก็ได้
เราก็ส่งครึ่งโลเราก็ขายค่ะ
แล้วแต่ ครับ
ว่าจะเป็นต้องโลนึงครึ่งโลก็ขายปลาทุกชนิดคือกัน
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวไส้กรอกเราก็มีบริการถ้าอยากให้เราทอดให้พร้อมรับประทานเอาไปแค่ ใส่ไมโครเวฟเนาะ
จ้ะเขาก็ทอดให้คือกัน
เราก็ทอดให้แต่เสียค่าน้ำมันนะครับ
จ้ะ
เสียค่าน้ำมันขวดนึงเพราะเราต้องใช้น้ำมันใหม่
เขาทอดน้ำมันเก่าบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันเก่ามาทอดสิถ้าไปทอดพี่น้องมันก็สิเหม็นหืนเหม็น มันบ่ได้
พอเสร็จปุ๊บ เราก็พักไว้ครับมันสะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็แพ็คให้นะครับ
บ่แม่นว่าทอดเจ้านี่แล้วเจ้ารุ่นมาก็เอาน้ำมันเจ้านี่ทอดบ่แม่นเด้เขาเปลี่ยนน้ำมันทุกรอบ
ทอดน้ำมันใหม่หมดเลย ไม่ใช่ตัวที่กินที่ดิบนะอันนี้ดิบนะ อันนี้ทอดแล้ว ไม่กิน ปลาตากแห้งนะ
<laughs> ก็ปลาตากแห้งนะเอามาทอด
เดี๋ยวจะ ไม่ใช่มันทอดแล้ว
แซ่บพี่น้องมึงเดี๋ยวหน่อยกินข้าวกินจนว่าเขาเบิดติ๊บอีหลี
กินข้าวมัดเจ็บกินเพิ่มดิ
เอาไปขายน้ำบานเขาเจ้าว่าอันมื้อใดทอดปลารสเขาเบิดติ๊บมื้อนั้นเพิ่นว่า กินจกกินไปเรื่อยไหม
ก็แค่ว่าไม่ค่อยกินข้าวเหนียว
เจ็บ
งดกินข้าวเหนียวสักพักจะว่ากินด้วยจะว่าก็กินบ่หลายนะ
เจ็บท้องพี่น้อง
เราก็จะจุก
มื้อนี้บางนึงนี่ก็เจ็บอีก ทายาไป
แล้วรุ่นมันก็สิมีตัว
ตัวน้อย
เนี่ยตัวซ้ำนี่แต่ว่า
แต่ว่า อันเนี้ยแซ่บ
เป็นสแน็ค
แซ่บตัวน้อยแซ่บ
เขาเรียกบ่ได้ว่าล็อตนี้มันสิมาตัวน้อยตัวใหญ่ไหมแต่ว่ามันกับบ่ใหญ่หลายดอกปลาหลดมันก็สิมาประมาณนี้แหละ
แม่น แล้ว แต่เพิ่นได้แหมจ้ะพี่น้องแล้วแต่เพิ่นได้มารอบนี้เพิ่นได้มาตัวใหญ่รอบนี้เพิ่นได้มาตัวน้อยสิแหมห้าเที่ยก็ได้มาทั้งสองอย่างสิแหม
ค่ากัน
ไม่ว่ากันราคาเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อปลาโรดจ้าปลาโรด570 บาทนะคะค่าส่งเหมาสั่งกี่อย่างก็เหมา60 บาทค่ะ
ครับ
ปลาส้มก็มีเด้อจ้ะพี่น้องปลาส้มปลาตะเพียนปลาจีน มื้อคลิปนี้ขอขายของแน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอขายของแน่จ้ะบ่ได้ขายของ โดนแล้ว
บ่ขาย บ่ได้ขายหรอก
สิเป็นเดือนแล้วมั้งเนาะ
บ่ได้ขายเอามาโซ่ซื่อๆเอามาโซ่อยากเอามาให้มึงซื่อๆนะแล้วแต่พี่น้อง เห็นใจแล้ว
แล้วแต่พี่น้องที่กรุณาซื้อ
ช่วย โอ๊ยบ่ซื้อมันดอกว่าซั่น โอ๊ยซอยอุดหนุนมันแหน่สิโตนมันว่าซั่นก็ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ
จ้า แม่นถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องเราก็บ่ได้ขายดอกจ้ะพี่น้องจ๋าก็ญ้อนมีพี่มีน้องมาซอยซื้อซอยอุดหนุนนี่ล่ะเพชรก็จั่งได้ขาย ได้มีเงินซื้อกับข้าวในครัวในเรือน จ้ะขอบคุณพี่น้องทุกคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะทั้งให้กำลังใจทั้งซอยซื้อสินค้า
มันแม่นอีหลีได้กินกับข้าวเหนียวเจ้าบ่เชื่อเจ้าไปกินมั่ง
สั่งไป จักครึ่งโลก่อนก็ได้ เอาไปซิมเบิ่งก่อนก็ได้บ่ว่ากัน อยากได้ปลาหยังก็สั่งได้จ้ะ
ไม่ถูกใจค่อย
ค่อยติกันได้
ติไม่ได้ครับผม
เฮาก็สิเอามาพอปรับปรุงแก้ไข
ปรับปรุงแก้ไข
ว่ามันเป็นเพราะหยังว่าอิหยังจั่งใด
ผู้ใดอยากแบบว่าขี้คร้านทอดจั่งซี้อยู่ใน อันนั้นอยากให้เราทอดให้ก็แค่ไปเวฟกินสบายๆเนาะบริการความ เพอร์เฟกต์ พร้อมบริการ
ใช่ พี่น้องจ๋า มีแต่ตัวงามๆอีหลีเพชรบ่ได้เว้าเล่นมีแต่ตัวงามๆนี่ ถ้าเพชรสิส่งมื้ออื่นเพชรก็สิพึ่งอีกแดดหนึ่งแล้วก็จั่งสิส่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็แห้งแล้วล่ะแห้งแล้วแต่ว่าคือ เราอยากให้มัน โอเคกว่านี้ อันนี้มันก็แห้งแล้วก็สามารถส่งได้แล้วนี่ แต่ว่าก็คืออยากให้มันชัวร์อยากให้มัน คักกว่านี้ พอไปฮอดพี่น้องพี่น้องก็ทอดหรือว่าเอาเข้าตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ยามพี่น้องสิกินพี่น้องก็เอาออกมาทอดเลยบ่ต้องไปพึ่งอีกจ้ะเพราะว่ามันแห้งแล้ว พี่น้องก็เอาออกมาจากตู้เย็นก็มาทอดเลยทอดได้เลยค่ะ สั่งได้นะคะซ้ำมันมีพี่น้องจ๋าบ่แม่นหยังดอกที่ขายนี่ซ้ำมันมีถ้าเกิดว่าหลังปีใหม่ถ้าเกิดว่ามันหายากแล้วนี่สั่งบ่ค่อยบ่ได้แล้วเด้ทีนี้จ้ะพี่น้องจ๋ากะสิได้อยู่แต่ว่าก็โดนๆเทื่อแหมโดนๆเทื่อมันบ่ได้ตลอดจั่งซี้เนาะจ้ะก็สิโดนๆเทื่อหรืออาทิตย์หนึ่งมีเทื่อหนึ่งหรือว่าอาทิตย์2อาทิตย์มีเทื่อหนึ่งจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนละเนาะจ้ะสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ092 8383185นะคะพี่น้องขาคลิปนี้ก็ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า